นี่พามาเบิงแพเหยียบนะครับแพเหยียบอยู่เฮือนใหญ่ยังก่อนครับ
ยายเล็ก
มื้อนี้พามาเบิงผ้าไหม เขาเรียกว่าผ้าเหยียบนะครับเป็นผ้าเหยียบบ้านเฮาเนาะ
แต่ว่าเป็นผ้าขาวม้า
ผ้าขาวม้าเนาะเดี๋ยวไปเบิง
แต่ว่าตำเป็นผ้าเหยียบ
คุณยายครับสวัสดีครับยายเล็กครับโอ้เพิ่นกำลังเคร่งเครียดอายุเท่าไหร่คือยังเลียวเห็น
70
76
อุ้ยมีแต่รุ่น70ที่จะรุ่น70นี่คือลูกสาวเพิ่นเนาะลูกสาวเพิ่นอายุเท่าไหร่แล้วครับตอนนี้
ลูกสาว ลูกสาวคนใหญ่
51
51โอ้จังไดอันนี้เฮ็ดมาตั้งแต่ดั้งเดิมเลยบ่นี่เฮ็ดแบบนี้หรือว่าพวมเฮ็ดนี่
ก็เฮ็ดมาแต่โบราณพู้นแหล้ว
โอ้เป็นผ้าขาวม้าเด้ครับนี่
แม่น
อันนี้เส้นนี้ยังก็แต่ตำได้เบิดบ่ผ้าถุงผ้าหยังผ้าสลงก็เฮ็ดได้เบิดเลย
ได้
ได้
โอ้ต้นนี้ เพื่อนบ้านเนาะเพิ่นแนะนำมาผมไปถ่ายอีกบ้านหลังนึงเนาะนะครับก็เลยได้มาเห็นยายนี่ล่ะเพิ่นบอกว่ามาเบิ่งเก็บไว้แน่เพิ่นว่าอนุรักษ์ไว้แน่เพิ่นว่ามันเป็นผ้าแพเหยียบอยากบ่มีคนเฮ็ดได้คือบ่ค่อยมีคนเฮ็ดแล้วก็เลยอยากเก็บอนุรักษ์ไว้อยากให้
บ่มีคนเฮ็ด
บ่มีคนเฮ็ดก็อยากให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งนำว่างามขนาดใด
แบบ พื้นตัดเสือเลย
เขาสิเฮ็ดแต่แบบตำเป็นพื้นสีขาวแล้วเขาก็เอาไปตัดเสื้อจั่งซี้นะ
โอ้ครับผมตัวนี้คือผ้าขาวม้าเด้ครับ
ตัวนี้เป็นผ้าขาวม้า
ถ้าเข้ามา
ผ้าขาวม้านะครับของศรีสะเกษแท้เด้ครับนี่ของพื้นถิ่น
ตัวนี้ก็เป็นไหมบ้านหมดเลยเด้
ของพื้นถิ่นไหมบ้านโอ้เฮ็ดแบบว่า
ไหมบ้านไหมบ้านหมดเลย
ไ
สาวเองเบิดทุกขั้นตอน
แม่น
ม้ถูกตลาดบ่ได้เอา
โอ้เลี้ยงเองสาวเองเบิดโอ้สุดยอดนะครับ นี่คือวิถีชีวิตดีๆครับเพราะว่าย่ำเสียจากไห้จากหน้าเพิ่นผู้เฒ่าเพิ่นก็มาทอไหมผู้หญิงอะนะผู้ชายก็ไปเลี้ยงงัวเลี้ยงควายไปจ้างไปตัดอ้อยนี่ก็คือผู้อยู่บ้านอยู่เฮือนนี่ก็คือของแท้ล่ะครับนี่มาเห็นของแท้บ้านขมิ้นครับนี่เอาเบิ่งเพิ่นผาเพิ่นเอิ้นไหมหน่อยบ่ ไหมหน่อยหรือไหมใหญ่
ไหมน้อยไหมน้อย
โอ้ไหมหน่อยเราเพิ่มนี่เขาเอิ้นเพิ่มเท่าไหร่ครับนี่
20เท่าใด
20 21กับ7ไม้
21ตัวนี้คือความหนาความบางมันเลยเนาะถึงว่าเพิ่มเนาะที่อธิบายให้ฟังเนาะครับแล้วก็ความกว้างมันเท่าไหร่ครับยายครับ
แม่น
มันจักเม็ด
ถามผู้เพิ่นสื่อนะถามเพิ่นสิผู้สนใจนะถามเพื่อเพิ่น
กว้างนี่บ่
กาวก็ได้ครับกาว
กว้างมันก็สิประมาณ90บ่
90เนาะแต่พื้นหนึ่งนี่ยาว2เมตรบ่ถึงบ่โอ้2เมตรนะครับแต่ว่าความกว้างนี่ก็90เป็นผ้าแพเหยียบเพิ่นว่าเดี๋ยวเพิ่นสิเปิดให้เบิ่ง
แม่น ประมาณ2 เมตร ผ้าแพเหยียบ
นะครับผมให้ยายเปิดให้เบิ่งนะ
แล้วก็ฟืมนี่มันมีหาเขา
โอ้นี่บ่หาเขา
เขา มันมีหา
บางทีเพิ่นบ่เรียนกระเดื่องกล้องเลยครับพี่เป็นนี่เดี๋ยวตัวขันลายเพิ่นแม่นบ่ครับ
แม่น
บ่ว่าสิว่าโอ้
ตัวนี้มัน ตำยากกว่าสีเขาเลย
โอ้เขาคือตัวใดตัวนี้บ่
แม่น
โอ้แม่นอยู่
ตัวนี้เขาลายมันนี่เขาลาย
ต้องมีความช่ำชองแล้วก็ชำนาญ
แม่น
นะครับเบิ่งตำได้แบบนี้ นะครับ
เพิ่นสิเอาลายมันออกให้เบิ่ง
แต่ว่า
ครับเพิ่นสิเอาลายออกให้เบิ่งโอ้ซื้อว่าเพิ่นตั้งใจมาให้บันทึกคลิปเนาะ
อันสีเขา ตำง่ายกว่าตัวนี้
ครับผมก็บอกต่อได้ครับบอกต่อพี่น้องไผสนใจผ้าไหมพื้นบ้านผ้าไหมบ้านแท้ๆเลยบ้านขมิ้นตำบลแขมอุทุมพรพิสัยศรีสะเกษนะครับยายเล็กเด้อถามเบิ่งก็ได้ครับว่าเฮือนยายเล็กอยู่ไสมาอย่างแน่เพราะว่ามันเข้ามาในซอยจกหลอกจกแหลกผมก็ถามมาเรื่อยๆแล้วถามทุกหลังเลย
ถามผู้ใหญ่บ้านก็รู้ดอก
ถามผู้ใหญ่บ้านเอาคันไม่พานบ่ถือก็ถามผู้ใหญ่บ้านเพิ่นว่าเอา
ถามผู้ใหญ่บ้านก็รู้ดอก
ได้ พอในทางคนยางในทางก็ถามได้ว่าเฮือนยายเล็กอยู่ไสเพิ่นก็ฮู้ดอกครับ คนบ้านเฮาเพราะว่าเพิ่นฮู้จักกันเบิดนั่นนะครับผม นอกจากว่าบ่ได้อยู่บ้านเด้อสิบ่ฮู้นะครับ
เด็กน้อยรุ่นใหม่
ครับคันสนใจก็มาเบิงนะครับมาเบิงก้านท่อหรือว่ามาซื้อเด้อไอ้ผ้าไหมผ้าหยังก็มีสต็อกอยู่เด้เนาะคันคนอยากได้แหมมีบ่หรือว่าขายไปเบิดล่ะเบิดแล้วบ่
หมดแล้วหมดแล้ว หมดแล้ว
โอ้ขายดีเนาะ
หมดแล้วบ่
เอามาเบิงเพิ่นมาออกให้เบิงครับนี่
เดี๋ยวใส่เบิ่งลายมัน
โอ้
ยังบ่ทันถึง
นี่แม่นบ่
แม่น
คล้ายๆลายลูกแก้วอันบ่
แม่นแม่น
โอ้
เอิ้นคิดลูกแก้ว
โอ้คลิกลูกแก้วนี่ครับนี่มันสิมีความพิเศษคือมันเป็นลาย
เออตัว
ดึงใส่เบิ่งเป็น
ตัวนี้มันสิเป็นเรียบเป็นบ่โอ้สวยเฮาเฮ็ดเสื้อก็ได้ที่คันแบบนี้
ได้
โอ้สวยครับสวยเลย
เอาเขาก็ม้วนออกมาติ ม้วนออกมาเลย
โอ้สวยแฮงครับ
ออกแล้ว
ม้วนออกมาเลยเออ
โอ้งามครับเลยถือว่าโอ้ตัวนี้ก็เป็น ถึงเป็นสิเป็นลายจังซี่ก็เป็นลายลูกแก้วได้ครับนี่
แม่นนะตัวนี้ก็
ครับ
ลูกแก้ว
ตัวนี้รอยต่อมันรู้สึกบ่ตามไปว่าหั่น
ตัวนี้คือเป็นอันตัวนี้เป็นเชิงมันเหรอตัวนี้มันก็สิเป็นพื้นใหม่
ตัวนี้
โอ้กำลังขึ้น
พื้นเออ
ตามมองสุดพอดี
แม่นตามมอง
มันก็เลยต้องเคลียร์เบิ่งจังซี่ครับโอ้สุดยอดเลยครับงามงามนี่เบิ่งครับ นี่เอาละเด้อบาดนี้ได้เห็นของแท้แล้วบาดนี้
ตัวนี้ มันเป็นพื้นใหม่เราสิเฮ็ดเราก็เฮ็ดลายใหม่ตัวนี้
กำลังขึ้น
มันคนละอันตัวนี้มันเป็นลายมันเป็นพื้น
แล้ว ครับ
ตัวนี้เราสิเฮ็ดเป็นลาย
ครับงามงามนี่คือลายลูกแก้วด้วยครับนี่เป็นของศรีสะเกษนี่ของพื้นถิ่นเลย
แม่น
เพิ่นสิฮิตกันเห็นบ่อะไรเสือแซวนั่นล่ะลายเดียวกันนะครับ แต่ตัวนี้ล่ะกำเนิดเสือแซวขึ้นมานี่
อืม
ก็ย้อนว่าท่อแบบนี้แหละครับ นี่ลายลูกแก้วยังตาสวยเลยนี่เห็นบ่ครับมือกล้อง ครับ อ้าวครับได้เห็นบัดนี้ มันยาวปานใดเครือหนึ่งนี่ ที่เฮาอันนี้
ตัวนี้บ่
ครับ
มันสิได้ ตัวนี้เฮ็ดมันจะเฮ็ดประมาณ8ผืนนะตัวนี้
8ผืนนะครับความยาวกับพอสมควรบัดนี้ คันเฮาสิขายนี่บอกลูกค้าไปในคลิปนี่เฮาสิขายตัวใดประมาณว่า
เมตรละ700
เมตรละ700ขายเป็นเมตรด้วยครับเพิ่นขายบ่ได้ขายเป็นผืนขายเป็นเมตรเลยนะครับเอาไปใส่ประโยชน์ได้เลยตัดเสือตัดหยังไดนี่คือผ้าขาวม้าของศรีสะเกษครับผมติดต่อมาที่เบอร์
093
093
603
603
6054
6054
อ่า
ซื้อ
แม่แน่นนะคะ
แม่แน่น
แม่น
แม่แน่นมันขมินนะครับเบอร์นี้ด้วยครับนี่เพิ่นบอกแล้วนะครับสนใจก็ติดต่อมาอยากได้ผ้าไหมงามๆแต่บ่แม่นแต่ผ้าขาวม้านี่ว่ามีผ้าไหมหยังแน่ที่เขามาเบิ่ง
ค่ะ
ก็ได้ไว้ซื้อไป ขายต่อหรือว่าซื้อไปเฮ็ดงานจัดงานผูกโบ้ผูกหยังก็แล้วแต่ ซื้อไปจับผ้าจับหยังก็แล้วแต่เนาะอยากได้ผ้าไหมงามๆก็เขามาเบิ่งนะครับในนี่แหละครับเพิ่นบอกไว้แล้ว
มันเป็นแบบเป็นผ้าขาวม้าแล้วน่าจะไอ้ที่ว่าส่วนมากตำมันสิเป็นผ้าพื้นแล้วก็เอาไปตัดเสื้อจั่งซี้นะ
เอาใหญ่แล้วล่ะ
ตำเป็นอันนั้น ตำเป็นผืน
ครับ
ตำเป็นผืนมันก็เป็นแค่ไหมขาวไหมบ่ทันได้
ความยากมันทอยากบ่ใหญ่ตัวนี้
เอ้ยยาก
บ่โอ้แต่ก็ยังขยันเนาะ
บ่เฮ็ดบ่อันนี้ก็ตำบ่ได้
ครับครับอ่ะสนใจผ้าไหมมาเบิ่งเด้อครับบ้านขมิ้นเด้อครับผมบ้านยายเล็กก็ได้เนาะเอาสีดีกว่าง่ายดีนะครับแล้วก็เบอร์โทรที่ผมให้ไว้นะครับผมขอบคุณครับผมขอบคุณยายครับ ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
มันหลายแต่ผู้ตำบ่เป็นเลย
มันมีส่วนน้อยแล้วล่ะ
นั่นล่ะ ครับครับ